สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพูดคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาของผู้สูงอายุที่เวลาที่เขาอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีผู้ดูแล เวลาจะไปหาหมอต่างๆเนี่ยมันประสบปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าที่นี่ค่ะที่ราชบุรีนะคะเขามีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ โดยมีโครงการขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีการไปพูดคุยนะคะ ถามเรื่องของสุขภาพต่างๆ ของผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางต่างๆ ที่เขาอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็มีการดำเนินการเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเราพูดคุยกันมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้ ตอนนี้จะมาพูดคุยกันต่อค่ะ กับทางด้านของ Care You ว่าเขาจะใช้โครงการนี้ได้อย่างไร อยู่กับผู้ร่วมรายการของเราทุกท่านนะคะขออนุญาตสวัสดีอีกรอบค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาคุยกันต่อนะคะกับที่ตอนที่ผ่านมาเราคุยกันถึงเรื่องของปัญหาไปแล้วว่าเรามีปัญหาเรื่องของผู้สูงอายุที่เขาอยู่ที่บ้าน กับโครงการที่เกิดขึ้นกับโครงการ Care You ทีนี้เวลาที่เขาจะใช้บริการ Care You เขาต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าเขาต้องใช้ แคร์ยู นะคะ ก็คือเขาจะต้องเขียนคำร้อง อันดับแรกคือเขียนคำร้องจะพอเขียนคำร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอ แคร์ยู ได้รับคำร้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปรับ คนป่วย กับรถกู้ชีพ
รถกู้ชีพที่ไปเป็นของทาง เทศบาลมีกี่คันคะตอนนี้
มี2คันครับ
มี2คัน
ค่ะพอเรารับเรียบร้อยแล้วมารับที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วไปถึงโรงพยาบาลใช่ไหมคะพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร การไป พบหรือการไปพบแพทย์ ค่ะพอเราไปถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จัดการในส่วนของที่เป็นเอกสาร แล้วก็จนไปถึงขั้นตอนของการพบแพทย์พอการพบแพทย์เนี่ยบางผู้ป่วยบางคน เราถ้าเกิดเขาพูดรู้เรื่องเราก็จะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าบางเคสในกรณีที่ว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้เราแบบ ทราบถึงอาการประมาณนั้น ก็เราก็เขาก็จะเข้าไปคนเดียวค่ะแต่ในกรณีเคสที่ว่าเรา คนป่วยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้อะไรเงี้ยเราจะเข้าไป ฟังที่คุณหมอพูด ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงหรือครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไง พอเราได้รับทราบจากคุณหมอแล้วว่าครั้งต่อไปปฏิบัติตนอะไรยังไงเงี้ยเราก็จะแจ้งกับ ทางญาติ โดยตรงในกรณีที่ว่า ครั้งต่อไปเราจะต้องมีการ เขาเรียกว่ามีการปฏิบัติตนยังไงก่อนพบหมออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแจ้งไปเลยกับทาง ญาติ ในกรณีที่ไม่มีญาติ ในกรณีที่ไม่มีญาติเนี่ยเราก็จะแจ้งกับอสม.ที่อยู่ใน พื้นที่ ค่ะ ว่าเขาจะมีเคสแบบนี้อาการแบบนี้อะไรแบบนี้ต้องปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเป็นลักษณะของกระบวนการแบบนี้พอเราไป พาไปหาหมอก็คือรอการตรวจต่างๆรอใบนัดต่างๆแสดงว่าเราก็จะเป็นคนที่รู้
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าครั้งต่อไปเขาจะนัดวันไหน
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไปต่อเลยแบบนั้นเลยหรือว่าต้องมีร้องขอมาอีกรอบหนึ่งคะ
อ่า ต้องเขียนใบคำร้องเป็นรายครั้งใช่ค่ะ
เขียนคำร้อง เป็นรายครั้งถูกไหม อื ก็คือบางทีญาติๆเขาอาจจะสะดวกในการพาไปในครั้งต่อไปก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเมื่อเราได้ทราบของอาการของคนป่วยแล้วเนี่ยคือถ้าในกรณีที่มีญาติเนี่ยเราเนี่ย จะต้องเรียนให้กับ ญาติผู้ป่วยให้ทราบเลยว่าครั้งต่อไปเราควรปฏิบัติตนอย่างไรหรือแม้กระทั่งการที่จะมาใช้ แคร์ยู หรือใช้บริการของเราเนี่ยก็ต้องเขียนคำร้อง ทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเขียนคำร้องทุกครั้งในการที่จะ ใช้บริการแต่เมื่อสักครู่ที่ทราบมาคือมีรถ 2 คัน
ใช่ค่ะ ใช่
เพียงพอหรือไม่เพียงพอยังไงบ้างคะ
ในส่วนรถนะครับเราจะมี บริการรับส่ง ผู้ป่วย นะครับไปโรงพยาบาล แล้วก็ในพื้นที่อีกนะครับมาล้างแผลมาอะไรต่างๆนะครับหรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเราจะวิ่ง ในพื้นที่แต่อนาคตผมคิดว่าคงไม่พอแน่นอน นะครับเพราะว่า พื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็มีประชากรเยอะครับผม
อืมค่ะก็เรียกว่ามีการกระจายไปในแต่ละพื้นที่อย่างทางท้องถิ่นค่ะเวลาที่เราเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านตรงนี้เขามีความต้องการร้องขอเพิ่มเติมไหมคะ
ครับในส่วนของ การร้องขอเพิ่มเติมนะฮะก็ เราก็จะประสานทางเทศบาลนะครับแล้วก็องค์กรปกครองท้องถิ่นว่า เราจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับซึ่งในส่วนของเทศบาลเนี่ยนะฮะหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยนอกจาก เราจะใช้งบประมาณนะครับจากส่วน ของที่จัดเก็บเองแล้วนะครับและก็ในส่วนกลางที่จัดเก็บให้แล้วเนี่ยเรายังสามารถขอ นะครับ เป็นเงินอุดหนุนเฉพาะกิจโดยตรงนะครับได้กับสำนักงบประมาณนะครับซึ่งจะมีการขอไปนะฮะ ทุกๆด้านนะครับโดยเฉพาะด้านณปัจจุบันเนี่ยในด้านเรื่องของ สิ่งแวดล้อมและด้านของ สวัสดิการ สำหรับผู้สูงอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่างเช่นรถพยาบาลรถน้ำ หรือแม้กระทั่งว่า โครงการต่างๆที่เรานำมาในการที่จะมาสร้างนะครับสร้างศูนย์บริการ นะครับในส่วนตรงเนี้ยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือสาธารณสุขต่างๆเนี่ย ตอนนี้ ใน1ปีเราจะสามารถขอได้1ครั้งซึ่งในการขอเนี่ย เราไม่จำกัดจำนวนนะครับจำนวนงบประมาณว่าขอได้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าขออย่างเดียวว่าให้สำนัก เทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ย มี ผลงานที่สามารถจับต้องได้จริงแล้วก็อย่างที่ทางผมได้นำเสนอไปเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยก็คือบอกว่า เวลาเราทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะต้องส่งประกวดเพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องหมายที่การันตีเราได้ก็คือการที่เราจะต้องไปเข้าประกวดต่างๆแล้วก็ได้รางวัลมา มันจะเป็นตัวการันตีที่ว่า ผลงานเราได้แล้วเราก็จะสามารถที่จะของงบประมาณต่างๆได้มากขึ้นในส่วนของ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยก็จะคอยจะดูแลให้นะครับแล้วก็ บอกได้ทุกครั้งและก็จะพยายามบอกว่าในช่วงนี้1ปีนะครับ ต้องขออนุญาตนิดหนึ่งว่าการของเงินงบประมาณหลวงเนี่ยหรือส่วนกลางเนี่ย เราต้องมีแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นท้องถิ่นอำเภอเมืองเนี่ย ผมจะพยายามประสานไปที่อบต.และเทศบาลทุกแห่งว่า คุณจะต้องณวันนี้คุณจะต้องลงพื้นที่แล้วคุณจะต้องไปทำแผนเพื่อ สำรวจความต้องการทุกๆด้านนะครับ เพื่อขึ้นมาซึ่งในส่วนของ เรื่องของแคร์ยูเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ในภารกิจของเทศบาลซึ่งเราก็ได้ส่งเสริมมานะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย เงินงบประมาณจากที่ได้ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีโครงการ องค์การถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครับซึ่ง ใน1ปีเนี่ยเราจะมีบริษัทของส่วนกลางที่มีหน้าที่ในการตรวจเครดิตคาร์บอน นะครับ ในของจังหวัดราชบุรีซึ่งในปีที่ผ่านมาก็ได้เข้ามาตรวจที่เทศบาลตำบลหลักเมือง แล้วเมื่อเราได้เครดิตคาร์บอนแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเครดิตคาร์บอนตัวนี้สามารถที่จะเอาไปรองรับใน เขาเรียกของบริษัทต่างๆเนี่ยที่รักสิ่งแวดล้อมต่างๆได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาขอซื้อได้แล้วก็ ทางเราเนี่ยมีบริษัทที่มาตรวจรับรองให้นะครับซึ่งในส่วนของเทศบาลตำบลหลักเมืองเนี่ยเราก็จะได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยที่เป็นเครดิตคาร์บอนของ ถังขยะเปียกลดโลกร้อนอย่างเดียวนะฮะเราไม่รวมถึงไอ้ที่เราเป็นเรื่องของ ไอ้ เขาเรียกอะไรต้นไม้เขียวอะไรต่างๆเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท นะครับซึ่งอาจจะมองน้อยนิดแต่ถ้าสมมุติว่าเราได้รับการส่งเสริมหรือมีคนมาสนับสนุนภาคเอกชนนะฮะมาสนับสนุนในการจัดซื้อเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาโครงการพวกนี้เข้าไปต่อเนื่องได้ มากขึ้นนะฮะครับในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเราพยายามสนับสนุนเทศบาลตำบลหลักเมืองให้มีความเป็น เอกภาพนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในทุกๆด้านมาโดยตลอดครับ
ค่ะในส่วนของเอกชนเราได้มีการลงพื้นที่ไปพบปะกับทางด้านของกลุ่มเปราะบางหรือผู้สูงอายุตรงนี้ค่ะเราได้มีการพูดคุยไหมว่าปัญหาอุปสรรคที่เขาเจอและเราเจอเป็นยังไงบ้างแล้วมองเรื่องนี้ต่อยังไงบ้างคะ
จริงในส่วนของภาคเอกชนนะครับในนามเครือข่ายบีชคลับราชบุรีเนี่ยอย่างที่เราเรียนตั้งแต่ต้นว่าเรามาร่วมกับทางเทศบาลตั้งแต่ตอนช่วงโควิดนะครับเราก็ทำกิจกรรมร่วมมาตลอด สิ่งที่เรามองเห็นหลายๆโครงการที่ร่วมกับทางนายกกับทางเทศบาลเนี่ย จะเป็นผลสำเร็จตามโครงการวันนี้ก็เราก็ร่วมกันมาตลอดนะครับสิ่งที่เราเห็นคือ ความเสียสละ นะครับของในชุมชน วันนี้เนี่ยถ้าเทศบาลตำบลหลักเมืองเทียบกับหลายๆอีกหลายๆที่เนี่ยผมเชื่อว่าก็เป็นหนึ่ง อย่าว่าเป็นที่หนึ่งเลยนะฮะเป็น1 ใน 10แล้วกันนะครับว่าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลประชาชนในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะฮะในเรื่องของ ความสะดวกสบาย นะครับในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นในภาคเอกชนเองเนี่ยเราก็พยายาม แสวงหาเรื่องราว นะครับกระบวนการกิจกรรม รวมถึงหน่วยงานอื่นๆที่จะให้รับรู้เรื่องราวของเทศบาลหลักเมืองมากขึ้น เราอาจจะไม่ได้สามารถช่วยได้เป็นตัวเงินในทุกครั้งนะครับแต่ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมก็จะมี เรื่องเม็ดเงินเข้ามาสู่องค์กรนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราพยายามสร้างคือเขาว่าในทางเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าสร้างแบรนด์นะฮะ อยู่ที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าหลักเมืองอันนี้คือแบรนด์ นี่คือการสร้างแบรนด์ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เวทีนี้ที่เกิดขึ้นได้เนี่ยอยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีหนึ่ง ซึ่งขยายไปในทุกๆอบท.และก็ทุกๆจังหวัด ก็ยังเชื่อมั่นในภาคประชาชนยังเชื่อมั่นว่า ถ้าชีวิตเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เนี่ยแข็งแรงและเข้มแข็ง ทุกอย่างมันจะไป ครอบครัวเข้มแข็งนะครับประชาชนเข้มแข็งเศรษฐกิจจะตามมาคนทำงานลูกหลานก็ไม่ต้องพะวงที่จะต้องมานั่งคอยดู มีผู้นำท้องถิ่นมีหน่วยงานราชการคอยดูแลประชาชนเพราะฉะนั้นภาคเอกชนเราก็พร้อมนะครับแต่ว่า จะมาหวังอย่างเดียวว่าเราต้องเอางบประมาณมาสนับสนุนเนี่ยเราไม่ใช่ ราชการนะครับแล้วก็มีกระบวนการด้วยภาวะการหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ทางเทศบาลทำเนี่ย เคยคุยกันหลายครั้งว่าการไปขอเงิน ขอได้ไม่เกิน3 ครั้งอ่ะ ครั้งที่3เริ่มแบบไม่อยากให้ละแต่ถ้าวันนี้ขอขยะ ใครก็ให้ฮะจึงเป็นที่มาของโครงการนี้ครับว่า เราขอขยะที่เขาไม่เอาแล้วนะครับแต่ว่าเราบอกว่าที่ไม่เอาแล้วเนี่ย เราไปทำอะไร ทำตรงไหนให้เขาเห็น มันจะเกิดความภาคภูมิใจของผู้ให้ แล้วก็เกิดกระบวนการที่โปร่งใสของผู้รับ แล้วก็บริหารการจัดการของเทศบาล อันนี้จะเป็นที่มาเป็นก็ทำงานครบลูปนะครับ แล้วก็ช่วยกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน มันถ้าเป็นย้อนไปยุคเป็นเดิมเนี่ยก็จะมีคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับ แต่ปัจจุบันก็จะมาแปลงนิดนึงก็มีภาคเอกชน มีท้องถิ่นเทศบาล แล้วก็มีชาวบ้านร่วมกันแล้วถ้าเกิดสามส่วนรวมกันเนี่ยผมยังเชื่อว่า ภาคอื่นๆที่เขาเห็น เขาจะเริ่มกลับเข้ามามอง ความสำคัญที่สำคัญคือเทศบาลมีความโปร่งใสนะครับ ก็ประชาชนก็อุ่นใจ
ค่ะ ก็เรียกว่ามีการ ผสานกำลังกันเนาะจะทำกลุ่มเดียวก็อาจจะไม่ได้สำเร็จได้นะคะ อย่างเมื่อสักครู่หนูเห็นพี่แคยูมีเป็นสมุด อันนี้เป็นสมุดอะไรอะคะ
เป็นสมุดบันทึก ประวัติของผู้ป่วยที่ใช้แคร์ยูค่ะ ใช่ค่ะ เป็นรายบุคคล อันเนี้ยค่ะ คือเราอะจะเหมือนมีการส่งต่อว่า เวลาที่คือคุณหมอซักถามหรือพยาบาลซักถามเนี่ยเราสามารถตอบได้ในเบื้องต้นที่ว่าอาการเบื้องต้นหรือการแพ้ยาหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะมีตัวนี้
ด้านในจะมีประมาณไหนบ้าง
ด้านในประมาณนี้ก็คือเราจะมีเป็น
ขออนุญาตใช้ท่านนายก <laughs> ค่ะ
<laughs> เราก็จะมีเป็นชื่อผู้ป่วยนะคะ เป็นชื่อผู้ป่วยแล้วก็เป็นของเรื่องของการโรคที่เป็นอยู่การแพ้ยาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นการซักถามเบื้องต้นจากทางพยาบาลอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถตอบได้ แต่ว่าอาการนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือเราสามารถถามกับตัวที่เป็นผู้ป่วย ถ้าสมมุติผู้ป่วยสามารถให้ข้อมูลกับเราได้ แต่ถ้าว่าผู้ป่วยให้ข้อมูลกับเราไม่ได้ เราถามกับ ญาติผู้ป่วยเบื้องต้นไปก่อนได้ค่ะ
ก็คือจะมีข้อมูลเป็นรายละเอียดคร่าวๆแบบนี้ที่คือเรียกว่าข้อมูลที่ควรจะรู้ในเบื้องต้น แล้วก็จะมี QR code ต่างๆด้วย
ใช่
QR code ก็แสดงที่อยู่
ใช่ค่ะ
อืม
บ้านช่องอยู่ตรงไหนหมู่ไหน
อืม
อือฮึ
หมู่ไหนยังไง
อืม
ค่ะ
รถสามารถที่เข้าไป
ก็จะมีที่อยู่ให้ด้วย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าตัวของ แคร์ยู ที่จะเป็นอาสาสมัคร นั่นต้องมีพื้นฐานเรื่องของพยาบาลด้วยถูกต้องไหมคะ
ก็เราได้รับการอบรม เพราะเราเป็นอสมนะคะเราก็มีอบรมเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลเบื้องต้น หรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรา มีการอบรมกันอยู่แล้วค่ะ
เมื่อสักครู่ท่านบอกว่ามีตอนนี้มีทั้งหมด17 ท่าน
17 ท่านค่ะ
แล้วผู้สูงอายุกับกลุ่มเปราะบางที่เราดูแลตอนนี้นี่กี่หลังคาเรือนได้คะเพียงพอไหมคะกับสำหรับผู้ที่จะไป
ถ้าถามนะตอนนี้เพียงพอค่ะ เพียงพอ เพราะว่ามันก็จะมีเป็นแค่บางกลุ่มที่ต้องการใช้บริการแคร์ยู
อือฮึ อืม
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวจะขอเสริมที่ว่า อะไรนะคะ ลูก
อา
อยู่แต่ไม่พร้อมที่จะพาแม่ไป
อาๆค่ะ
ก็มีเคสหนึ่งอะค่ะ ลูกทำงานเปิดร้านเสริมสวย เขาขอใช้บริการแคร์ยูให้พาคุณพ่อเนี่ยไปพบหมอประมาณ 3-4 เดือนครั้ง แต่เขาให้เหตุผลว่าในเมื่อทำร้านเสริมสวยเนี่ยถ้ามีลูกค้ามาเนี่ยเขาจะขาดรายได้ไปเลย
ค่ะ
เขาตอบแทนเทศบาลโดยการเขาบริจาคเงินกลับมาให้เทศบาลทุกเดือนค่ะ เดือนละ 300-500 บาทค่ะท่าน
อืม อื มๆๆๆ
เนี่ยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการตอบแทนในส่วนที่เราจะต้องไปดูแลครอบครัวเขาตรงนี้ถ้าพูดถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
กรณีเหตุฉุกเฉินเวลาที่เราใช้ Care You นั่นคือมีการร้องขอถูกไหมคะ
ค่ะ
ร้องขอให้พาไปตามวันนัดต่างๆแล้วถ้าบุคคลที่เขาเคยอยู่ในการดูแลของเราแล้ววันเนี้ยเกิดแบบ ฉุกเฉินอาจจะหน้ามืดเป็นลมอย่างเงี้ยเขาจะติดต่อมาได้ยังไง
ครับในส่วนของฉุกเฉินเนี่ยนะครับเราจะมีรถกู้ชีพอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งจะคอยดูแลในพื้นที่ นะครับว่า เดี๋ยวคือตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าต่ออีกนิดนึงก็คือว่า ตอนนี้เทศบาลเนี่ยเรามี สมาร์ทวอทช์นะครับ ซึ่งเคสแต่ละเคสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับบางบ้านเนี่ย ป่วยติดเตียงบางบ้านก็มีความดันมั่งอะไรมั่งเดินเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตต่างๆเนี่ย พวกนี้ก็จะมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์หรือมีปุ่มกด นะครับเพื่อที่จะเรียกรถ SOS ที่ศูนย์นะครับเราก็จะมีรถ เราจะมีศูนย์เนี่ยจะรู้เลยว่าใครเป็นคน กดปุ่มนะครับรถเราเนี่ยก็จะวิ่งไปเลย
อ๋อ แล้วตัวอาสาสมัคร
นะครับ
Care You นี่จะไปด้วยไหมไม่เกี่ยวเลยอ๋อ
เอานี่ไม่เกี่ยวไม่ไปไม่เกี่ยวไม่คนละเคสคนละนั่นอันนี้คืองานกู้ชีพงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครับที่เราทำในพื้นใช่ครับใช่ครับ
ก็คือแยกกัน ถึงแม้จะเป็นบุคคลที่เขาเคยใช้บริการของ Care You ก็ตามถูกไหมคะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วนอกเหนือจากการใช้บริการ Care You เรามีการลงพื้นที่ไปในแต่ละวันเพื่อไปสอบถามอาการสารทุกข์สุขดิบด้วยไหมคะตรงนี้
อ๋อมีค่ะ เราจะลงพื้นที่ไปเยี่ยม กลุ่มหลักๆที่เราเยี่ยมตอนนี้ค่ะ ก็จะมีกลุ่มผู้ป่วยอัลไซเมอร์ค่ะ
ค่ะ
สมองเสื่อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ
อืม
แล้วก็กลุ่มผู้ที่ต้องการคำร้องด้วยตัวเทศบาลนะคะ เราจะมองด้วยหลายๆระบบนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่การส่งเสริมป้องกันแล้วก็ฟื้นฟูค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
ที่เขาอยู่ในระยะที่ต้องการส่งเสริมฟื้นฟูอะค่ะ เรามีทีมน้องช่างชุมชนนะคะ
อืม
ในการไปจัดทำราวหัดเดิน ลอกออกกำลังให้ที่บ้านค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราดูแลครอบคลุม
ค่ะเรียกว่าด้วยระยะเวลาของการดำเนินการต่างๆเนาะมันก็ต้องไปควบคู่กันไปทั้งรัฐเอกชนแล้วก็พี่น้องประชาชนเองโดยเฉพาะผู้ที่เป็นลูกหลานต่างๆก็ต้องให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะถ้ามองถึงตรงนี้เรียกว่า
ค่ะ
หนักไหมคะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ลองถามทางด้านสองท่านนี้ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างหนักไหมคะตรงนี้
ครับถามว่าหนักไหมนะครับก็เป็นนโยบายของทางเทศบาล เพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับโดยประชาชนเลือกตั้งเรามานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบแทนให้พี่น้องประชาชนก็เป็นโครงการนโยบาย นะครับที่เราจะต้องดำเนินการนะครับเพราะว่าตรงนี้ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพวกเรานะครับเรามีทีมงานที่ดี นะครับมี ภาคเอกชนนะครับบิดขับหรือ ทางหน่วยงานของ อำเภอก็ตาม วันนี้เนี่ย เราทำงานด้วย จิตอาสาจริงๆนะครับจะหนักจะเบาอะไรก็ตามนะครับถือว่าเป็นหน้าที่ครับผม
ค่ะเรียกว่าในช่วงทิ้งท้ายนี้นะคะจะให้ทุกท่านนะคะได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ทั้งประชาชนเองนะคะหรือว่าทางด้านของหน่วยงานต่างๆว่าโครงการแคร์อยู่เนี่ยค่ะมันสามารถดำเนินต่อไปได้ยังไงแล้วมันสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างหน่วยงานที่ดูอยู่อาจจะเรานำเราเป็นตัวอย่างก็ได้ขออนุญาตไล่ทีละท่านขออนุญาตเชิญทางด้านพี่พยาบาลก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็โครงการบริการอาสาดูแลช่วยเหลือเป็นเพื่อนไปหาหมอนะคะ แคร์ยู เราก็หวังว่า ในกลุ่มผู้ป่วยที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพอะค่ะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องทั่วถึงและเท่าเทียมนะคะมันอาจจะเป็นป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหรือในรายที่เกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะก็ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็หวังว่าโครงการอันนี้ค่ะมันเป็น เปรียบเสมือนต้นไม้อะค่ะที่มัน ผลิดอกออกผลแล้วก็ให้เงาที่ร่มเย็นนะคะก็เลยคิดว่าประชาชนในชุมชนเนี่ย ก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันรดน้ำพรวนดินเพื่อดูแลให้ต้นไม้ต้นนี้ค่ะเติบโตไปในอนาคตอย่างยั่งยืนนะคะ
ค่ะเชิญท่านท้องถิ่นได้เลย
ครับในส่วนของผมนะครับในฐานะที่เป็นท้องถิ่นอำเภอนะครับ ในลักษณะของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับเรามีหน้าที่ในการส่งเสริมให้เกิดความยั่งยืนในการบริการสาธารณะให้กับประชาชนในพื้นที่ในขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ การบริการ ที่เป็นด้านสาธารณะไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านการศึกษาหรือแม้กระทั่ง ด้านสาธารณภัยต่างๆเป็นต้นนะฮะก็เราสามารถที่จะ สนับสนุนและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ภาคเอกชนล่ะคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็ในส่วนภาคเอกชนนะครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะไปอยู่นอกพื้นที่แต่ด้วยยังคิดว่าอันนี้คือบ้านเกิดก็ย้อนกลับมาช่วย ส่วนหลายๆส่วนที่เราพยายามร่วมกับทางเทศบาลตำบลหลักเมืองเนี่ยช่วยเกิดโครงการดีๆขึ้นมา และโครงการนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นโครงการที่สามารถต่อยอดนะครับแล้วก็ขยายผล ไปยังทุกพื้นที่ได้อย่าง ในตอนต้นเนี่ยเราพูดว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งนะประชาชนเข้มแข็งเนี่ย ประเทศชาติมันต้องเข้มแข็งแน่นอน เพราะฉะนั้นอยากให้ ผู้ชมนะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามรายการนะครับ ขยายเรื่องนี้นะครับ แล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ยนำเรื่องราวเหล่านี้ไปพูดคุย และผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะพูดทุกเวทีที่มีโอกาสเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีหลายท่านบอกว่าถ้าอยากจะมาดูงาน ในเรื่องนี้ทางเราประสานได้ไหมผมก็ยินดีนะครับ ทางเทศบาลก็ยินดี เพราะฉะนั้นก็อยากให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ขยายผล แล้วก็บรรลุผลในหลายพื้นที่เพื่อ พี่น้องทุกคนได้เข้มแข็งครับ
ค่ะ เชิญทางด้านท่านแคร์ยูค่ะ
สำหรับที่เป็น แคร์ยู นะคะโครงการนี้ซึ่งตัว
ค่ะ
แคร์ยู เองเนี่ยเป็นทั้งผู้ให้บริการแล้วก็เป็นผู้รับบริการด้วย ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้คือทั้งอยากจะบอกว่าทางญาติหรือผู้ป่วยเองเมื่อท่าน ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความ
ไว้วางใจ
ไว้วางใจ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเราอะ แคร์ยู เราจะทำให้ดีที่สุด เราจะดูแลท่านเหมือนญาติมิตรคนหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เชิญท่านนายกค่ะ
ครับในส่วนของการทำงานนะครับก็ต้อง อนาคตนะครับ เราอาจจะขยายพื้นที่ ใกล้เคียงนะครับเพื่อ รองรับ หน่วยงานไหนที่ไม่พร้อมเราก็ยินดีนะครับเพราะว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขต เทศบาลหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมันต้องการ นะครับความ สะดวกสบายนะครับจากการทำงานของท้องถิ่นนะครับเราพร้อมนะครับที่จะเป็นแกนหลักนะครับในการทำงานในเรื่องของ แคร์ยู และการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับผม
คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ถ้าหากอยากจะมีส่วนร่วมในการร่วมกันบริจาคขยะ หรือว่าทุนต่างๆให้กับโครงการนี้สามารถติดต่อได้ช่องทางใดบ้างคะ
ครับก็ในส่วนของการรับบริจาคไม่ว่าเป็นขยะผมอยากได้อยู่ในพื้นที่มากกว่าถ้าไกลแล้วมันก็ยิ่งลำบากนะครับหรือ <coughs> มาบริจาคที่ได้ที่เทศบาลตำบลหลักเมืองของเรานะครับก็ติดต่อได้ที่น้อง
กองสาธารณสุขค่ะ
กองสาธารณสุขของเทศบาลตำบลหลักเมืองครับผม
ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะพอจำได้ไหม
มีค่ะ
บอกได้เลยค่ะ
032 344 682 ต่อ 109 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าหากสนใจก็ ขยะ นำมาบริจาคที่นี่ได้เลยนะคะในตัวพื้นที่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องของทุนต่างๆ ก็สามารถบริจาคติดต่อไปได้นะคะ มีเสริมไหมคะ
ฝากนิดนึงครับ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ไม่อุ่นใจเท่าหลักเมือง
นี่ <laughs> อุ่นใจทุกที่ถ้ามีบุคลากรดีๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เข้ามาดูงานได้ด้วย เพราะว่าอย่างที่เป็น prop ของการจัดเวทีของเราตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนต่างๆ ที่เป็นเรื่องของข้อมูลของขยะต่างๆ ที่เรานำมาจัดแสดงตรงนี้ด้วยนะคะ ดูแล้วนำไปเป็นตัวอย่างต่อไปได้ในอนาคตนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกัน วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยที่นำโครงการดีๆ แบบนี้มานำเสนอและเชื่อว่ารายการออกอากาศไปหลาย ๆ พื้นที่อาจจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาก็ได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ โอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องอะไร และแนวทางในการแก้ไขอย่างไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ